สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบอนเนาะพี่น้อง ตื่นนอนมากอะเสร็จกีตาร์มากอะมาอัน นี่พี่น้องเอ้ยมาใส่ข้าวปลูก ฝนตกอยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่บ่มีกะดำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สะโบมาใส่ข้าวปลูกพี่น้อง เดี๋ยวสะโบให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่สะโบใส่ข้าวปลูกอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็แส่ไว้เรียบร้อยเนาะ แส่ไว้จักมือหนึ่งกับคืนหนึ่งจังสิเสิร์ฟเนาะพี่น้อง ฝนตกอยู่เบิดมื้อมืดคืนพี่น้องเอ้ย ตกสำกันกับแดดพี่น้อง แดดก็แดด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 กระดอกแดดแดดกระดิอันแดดจน คือบ่แม่นยามไร่ยามนาแดดจน คนกับงัวสิตายพี่น้องเอ้ย บาดที่นี่ตกก็ตกอยู่หมดมื้อหมดคืนได้พี่น้อง เบิ่งน้ำสะโบแน่ ตกหมดมื้อตกหมดคืนพี่น้องเอ้ยตกบ่หยุดบาด
แม่ไปนอนเลยคุณน้อง
น้ำเต็มไห่เต็มคันพี่น้องเอ้ยอ้ายชาวบ่พา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสามจ้ำ
สิออกนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตก
ตอนนี้เฮาสิออกหน้าเนาะ สิออกหน้าพี่น้องเบิ่งแน่อันหนทางออกหน้า
ว่าเขาจับ
กับเปื้อน
มาแนมเบิ่งงัวเขาจับก่อนจับ
มีแต่งัวมึงโชคร้ายกว่าหมู่
ง่วงเฮียงคือ
เป็นทั้งแม่ทั้งลูก
บ่มีเงินแห่งกระโชกหลายแถมเมื่อคืนนี่เป็ดยังเสียอยู่
เป็ดกับมาจ่อกิน
มาจอกกินทั้งกิน
หมาจ่อกินหมาคนกิน บางเถื่อกับหมาเขาไปเยื่องน้ำพระเจ้า
เออแม่นความ
มาทำไมเห็นเป็ดนะครบ
ไปมันเห็นมันเลยกินเนาะ
มาเฮาไอ้เฮาเห็นเป็ดนะครบเลย
โอ้ยแต่ละมื้อน่ะตอนแรกก็ค้างเอาไปครั้งแรกก็ค้างบัดนี้เอ้ยมันก็นอนซ้ำมันก็นอน
ออกหน้าพี่น้องเบิ่งในฝนตกผ่าลงป้าโธ่
แล้วมันบ่ได้ออกมือมันก็ได้มันนอน ตลาดเตียงน่ะ
ผ้ายังมืดตื้อๆมาอยู่เฮ้ยเอ้ย มันสิเท่งเล่งลงอยู่พี่น้องเอ้ยป้าโธ่
พากันโซเลอะนะพี่น้องเอ้ยพากันโซเลว่าเรื่อง
เบิ่งในพี่น้อง มื้อนี่ใส่ไม้กันสั่นได้มื้อนี่
ว่าเรื่องงานซักงัวพี่น้องซักอยู่คู่มือคู่มือมือละสี่เข็มสี่เข็มจนสิบ่มีเงินจ่ายละพี่น้องเอ้ย
สาวบ่พาสิบ่มีเงินแล้วพี่น้องเงินเบิดแล้วว่าซักแต่ยางัวพี่น้องเอ้ย
ถูกแล้วแสดง
อันว่า
ถูกเท่าได้ฟันแห่งทรัพย์
ว่าสิขายเข่าวกับพี่น้อง
สาวบ่ผ้าผสม
โลละแปดบาทกว่าพี่น้องเอ้ย
สาวบ่ผ้าผสมบ่มีเงินซักงัวซักผ้าก็บ่มีเงิน
ซื้อผู้ไว้พ่อแม่พี่น้องไม่
สาวค่ายผจมบ่มีเงินซื้อพุยพี่น้องเอ้ย
บ่ซักพามาสิตายเด้อติพี่น้องเอ้ย
สาวโบนี่บ่มีเงินเติมเน็ตพี่น้องเอ้ย
จะสิหาเงินใช้ซื้อปุ๋ยลงนา
โอ้ยมีแต่คนขี้ถูกมาแถวนี้
แห้งแห้งกับบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยกูสิซื้อเลขนี่กูถือกูสิแบ่งเงินมึงดอกอีหมอ
ตายแล้ว
แต่กูบ่บอกแล้วกูพันเมื่อคืนนี่แม่กูบ่เอาเงินมาให้
เออไปไปสิเด้อ
ซื้อก่อนนะถือเลขนี่กูสิเลี้ยงหรอก
ถึงเลขสามโตเนี่ย
อยากกินหยังโลด
พอได้เงินกัน พอได้เงินเหตุบุญบ้านเลยนะ บอกกินยังกัน
อืม ได้แน่นอนโอ้ยจักโมงเลยนี่เนาะ
อันถือลักบ้า
เสียขอเสียเข็มอยู่นะ
เดี๋ยวสิซื้อเลข
โอ้เด็กหน่อยมันที่ลงกูเลย เตาเขาเจ้าน่ะยังกลุ่มๆอยู่ออกไปเตากลุ่มๆนั่นน่ะก็ใครแน่
หายแล้ว
โตใหญ่นะมีอยู่ประมาณสองสามโต
มื้อนี้ซาโบสิออกหน้าพี่น้อง
ทีเดียวละโตเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
ควายใช่เลย
สุดซาโบสิออกหน้านี่พี่น้อง
ควายกรุงเทพแล้วจะโต
สุดกีฬาคักแน่
สาม เอออันนี้ก็สี่โตทั้งโตเนาะโตหนึ่ง
เดี๋ยวสิ ไปลุยน้ำมากพี่น้อง น้ำหวยลาย
ว่าสิ
ซาโบก็เลยใส่ส่งข้าวสารออกหน้าพี่น้อง พอทางท่งกำลังมาแล้วทางหลังผุดไปสิถือไม่กระเท่าเรา
ว่าสิบอกเขาบ้านเราประกาศหาให้คนจับควายจับงัวหน่อยเด้อยามมาคุณไปพากาของกระไม้ได้ว่ะมาแรกก็คุณเป็นควายเขาบ้านเก็บลงเออว่าทำบ้านเห็นเราไปถามหาควายโอ้ยยายรู้
ถือไม่ปุ๊บเลยถือทั้งปุ๊บถือทั้งทั้งทั้งเจาะ โอ้โห
แต่เด้อแม่ฉันเด้อบัดหน้าไผหน้ามันเด้อ
เอาเขาเจ้าก็คือไทยหน้าเห็ดไว้แต่เฮ้ย อ๋อเขาเจ้าเห็ดหน้าว่ะ
ไม่เสียเมื่อวานนะคะ
บ่นะเขาสิดำเอง
เพราะว่าเขาหรอกกันว่า
เขาดำมาเองนะใครไม่เขาอยู่ เขาคือไทยว่าเขาจะทำเป็นกะ ไม่แล้วเขาหักจะไทย
ของเขาจะบริไทยไปแล้วเนาะเขาจะก็ไทยไว้
ไทยตอนฝนตกเลย
หยุดถ่ายแล้ว อ่า thank you มือกล้องสาวไผ่พี่น้อง
มาเอาไปใส่บัตร
บายบายสิถึงมันกระทะบดทง บายย่าง โอ้ยเบิ่งในพี่น้องแม่งเมา บินสุดสวด มื้อนี้คือสิบ่ไล่หูไล่ตาปานใด เพราะว่า ใส่ไม้กันสั่นพี่น้อง <laughs> ตามอารมณ์ได้ถ่ายคลิปกันที่พี่น้องเอ้ย
แม่ พ่อบอกว่าให้เอาแมงดาไว้เอาจ้ะ
แน่แมงดามาตำแจ่วกินบ่พาเอ้ยมันสิหนาวซับจ้ะ
ตำโลดมาแรงจะตำอยู่โลด
ลืมอีกเลย เมื่อนี้ย่างออกหน้าพี่น้อง
เดี๋ยวเมื่อคืนนี่พี่น้องฝนตก แห้งจนหอด
สมัยสบายดีสมัย
สบายดี
ป้าโทษผู้ คลาสสิกขนาดเลยผู้ทั้งหนักกะพิงไพ่กลุ่มกลุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศยามหน้าเนาะ
<laughs> เชียนหวานนะบ่จังไทยน่ะ
บอใครหุ่นซื้อ
อืม เออ
อ้าวง่วงค่ะเคยลง
แพงมาหอบกระดอนค้อนกระเดี่ยวมาแล้วพี่น้อง
แก้วที่ยางมา
<laughs> ความน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย สายแพงมากับวิทย์ เหลือเหลือได้หนึ่ง <laughs> พี่น้อง
เจ้าก็หูผัดอัน
น้ำหน้าหาใหญ่
อันเฮ็ดเสียบไผ่อุ้ยว่าญาติว้าวดอกว่ะ บ้านญาติเอาออก
อัดไว้ดีๆหน้าเถอะหาบางยุ่นเอาเส้มโจกมาอัดไว้ดีๆนั่นนะคะ นี่มันสีลงหน้าเขาเบิดนะ อัดน้ำไว้ดีๆนี่ มาให้มันไหลไป เอาอันนี้ก็ลงไปเถอะที่บ้าน
ต้องได้คือนี่แล้วจัง แห้งหนัก จังหน่อยเจ้าสิขั้นอยู่ดอกพอมาขึ้นสิขั้นก็สิได้
อืม
เจ้านายขั้นแล้วเจ้าอย่าก้าวโอ้พี่น้อง ตอนนี้ก็หากระหอดหน้าขนองมาขนองมา
โอ้นี่เด่น
พูนพูนพูน พูน
นี่เด้อัดไว้
พูนอัดไว้แล้วนะเฮาอัดไว้ตั้งแต่สิได้อี
ไหลเข้าหน้า น้ำมันก็เลยไหลเข้าหน้าเฮา เนาะพอมันไหลลงมาก็
อือ อัดไว้ตั้งแต่ข้าวพูนน่ะ
นั่นปิดไว้
ไป มีแต่ไห้นี่แล้วบ่ได้ปิดนี่
จะทำอ่ะมันปิด
ฮะมันก็เลยบก อืมอืมอืมไป ไห้นี่นะบ่ได้ปิดละบกนี่
โอ้แหลมอยู่ในสนามเป็นมันหน่อยแห้งเนาะ
ไปย่าง ย่างย่าง
ตอนนี้ก็ลัดป่านี่ออกไปก็ฮอดหน้าสะโบพี่น้อง
มึงเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าให้คอยอันรวยเด้อขอยสิให้มาเห็ดครัวโลด เห็ดครัวออกหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดขั้วไต่สะพาน
เออไปย่าง
ไป
เห็ดครัวกับเห็ดครัวใหม่ดอกบ่แม่นครัวเล็กดอก เห็ดครัวเล็กคือสิบ่มีเงินหลายดอก
ควาเล็ก เอามือนะ
อืม ไป ย่าง เดี๋ยวหน่อยก็ฮอดเที่ยงเลยเมื่อยได้อพี่น้องเอ้ยย่างก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตของชาวนาพี่น้องเอ้ยเอ้า พี่น้อง จะหน่อยก็ฮอด
ฟ้าเขา เบิ่งทางของหน้าสะโบพี่น้อง
จะหน่อยก็ฮอดพี่น้องเบิ่งทางของหน้าเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็น้ำที่ก็หัวเลย โหขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
พูนเบิ่งทางออกเด้อพี่น้อง โอ้ยโอ้ย
เกิบกระขาดพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้จนบ่มีเงินซื้อเกิบ โควิดกะยาน
เท่าน้ำแข็งตกลงมา นี่นี่อ้าเท่า
น้ำพิมาน
มันสีไว้แน่นี่เลย เหยียบปวดแล้วได้นี่ ตะยานแผ่น
เฮ้อนี่
เออ โอ้ยจังหอกยังดิ
บนทางเบิ่งในมาเละเป็ดปะ
ยัง ตกมันมือตกมันพื้นพ้นก็ดิ
ตกบดคืนนี่แหละพี่น้องฮักก็ยุดยุดกะ หักมีมีป้อยๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ ท้องคอยก็ห้องอยากกินข้าว
ไปย่างย่าง นี่คุณเป็นนี่ก็สิฮอดเที่ยงสะโบ
เดี๋ยวก็สิฮอดเที่ยงเลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวอันฮอดเที่ยงก็ไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปเดี๋ยวจังหน่อยไปเบิ่งกบอยู่ในอันขุเนาะพี่น้อง ว่าสาวบัวผ้าได้หลายสำได้พี่น้อง
ตอนนี้ก็สิฮอด เที่ยงสะโบแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดหน้าแหละเนาะแต่พี่น้องเออมาฮอดหน้าแหละพี่น้องเว้าก็บ่ถือ แต่ว่าสะโบสิพาไปเบิ่งน้ำน้องซาเนาะว่า มันได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ น่างวดสะโบพา อ่าทิ้งเขากินหญ้าอยู่พี่น้อง อืมจนจ่อย แต่ก็รู้สึกว่าคือสิดีขึ้นเนาะพี่น้อง อืม จ่อยคักจ่อยแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำน้องเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันหน่อยหรือหลาย โอ้ได้หลายเติบได้บัวผ้าเอ้ย ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง หัวซิงไข่กับมีแห้งแหน่เมื่อวานนี้ เมื่อวานเมื่อชื่นนะโอ้ยจนแดงจนเหี่ยวจนสิตายน้ำก็มี ไปเบิ่งกล้วยเนาะพี่น้องว่าพอ อันนั้นหรือยัง โอ้ยังพันพอตัดเนาะพี่น้อง ยังพันพอตัดซะยังพันตื่น เบิ่งเคลื่อน โอ้ยก็พอปานกันเนาะพี่น้อง กล้วยหาเครือนี่ พอปานกันเนาะพี่น้องยังพันพอตัดเนาะ เอานางมาหากินหญ้าบัด เอาเอานางอย่างน้ำก้นสะโบ เอาเจ้าอย่างมันน้ำล้างข่อยยังอันนี้ ไปนะแม่หากินหญ้าของเจ้าไหม หากินหญ้าไว้ ไปก่อนพี่น้องไปเบิ่งกัน เขียดซะโบพาไปเยื่องก่อนโอ้ยฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วฝนตกเลยซะโบขึ้นเฮือนก่อน อ่าเท่าพ้นใหม่เลยพี่น้องเลย พ้นใหม่เลยป้าเท่า น้ำท่วมกะสะโบเลยพี่น้อง อ่าทิ้งโทษน้ำท่วมกะสะโบ น้ำท่วมกะสะโบเลยพี่น้อง อ่าเท่าพายุเขาพี่น้องเอ้ย พายุเขาแบบ กระหน่ำแบบบหยุดเลยพี่น้อง เมื่อก่อนพี่น้องเมื่อก่อน ฝนตกห้ำ เบิ่งกันเขียดซะบัวผ้าพี่น้อง
วาย
ป้านางคือใส่เซ็กซี่แทบบ้านนี้พี่น้อง เรดี้บ้านนา อ่าโทกบพี่น้อง อืมเท่าไรจักโตก่อน
สามสิบกว่าโต
สามสิบอ่าทิ้งโทกบใหญ่ กบใหญ่พี่น้อง
กบใหญ่ เบิ้งสิจับขึ้นให้เบิ้งกบใหญ่
กบใหญ่
นี่
ขี่กล่อง กบใหญ่พี่น้องอืมเรื่องเหย ตัวใหญ่อย่างนี้เนาะ
ว้า
ไม่ใช่ตัวเถานั่น
เด็ดเลย
หาตะกบบ่
อืม
ตัวไงนะตัวเถา
เขียดบ่หาเอานี่เขียดก็ได้สำนี่ในข้างล่างนี่
อึ่งบ่น่ะ
เออ นี่นี่
อ้อมยังมืดนะ
เขียดนะได้แต่สำนี่
อึ่งในสองตัวอ๋อ อึ่งในสองตัว เขียดซะบ่ผ้าตากพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยผัว
ตอนนี้ก็มาหอหน้าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สิเอิญร้านเปิดเฮ้ยเอามาใส่เสือลงมาเร็วๆเจ้าบ่นาวบ่ไม่
อืมพี่พ่อ โอ้
ใส่เฮ้ยส่งอยู่ใช้
มาถึงนาแล้วพี่น้องแต่สะโบยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยพี่น้อง
ส่งอยู่นี่ใช้ ส่งอยู่ใช้เอาส่งถิ่มมาให้ลูกนุป้า
โอ้สะโบนั่งมาชุภาพบ่พี่น้อง เอา
อืม
อันนี้
ใส่
เสื้อผ้าสะโบ
อืม
นี่ก่อนแบตสำรองนะ
ยามหนาวเลยอ่ะ ลืมเบิ่งบ่
นี่ใส่สากแบต มีอยู่บ่เอ้า
สากโทรศัพท์ก่อน
โอเคน้องพี่น้องตอนนี้ชาโบก็สิได้อำลาพาจากลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ดีเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมานั่งนะแม่นะ อ่าไปเล่นน้ำมาพี่น้อง เอาเขาชิมาข่าวงามค่าอายเขาเจ้า หนีบไว้อยังอยากข่าวงามค่าอยู่ อันผู้ได้ข่าวมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้ชาโบในเด้อพี่น้องเด้อ อันเจ้าโบผ้ากับบ่ขำมากล่องน้ำชาโบบ่
อืม
อย่าเฮ็ดลูกเอ้าเฮ็ดยังอันนี้อย่าพาว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ชาโบในเด้อพี่น้อง แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
บ๊ายบาย